มาช่องกลาง โอ้ยม่วงมาเฉยเคมาโอ้โหวายลงอย่างงี้คนดู แดงโอ้ย2,796 บาทเลยนะครับคนดู โอ้ยยังไหลต่อเรื่อยๆเลยนะครับ จบไปที่ 3,164 บาทเลยนะครับคนดู เฮ้ยของแท้คนดู เอาเรื่อง จังหวะแจก โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้ก็มาพบกับผม หมูเด้งสนั่นจอเช่นเคยนะครับคนดูและเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมสาวถ้ำระยำใจของเรากันนะครับคนดู ส่วนวันนี้ผมมา50 บาทเช่นเคยนะครับ จะมาราดแต้มน้องตั้มสักหน่อย น้องตั้มระนำตายนะน้องตั้ม มาดิไม้แรกนะน้องตั้ม สวยงามไปดิ อุ้ยเขียว อะไรต่อ คิวต่อไปดิคนดู10มา สวยงามเต็มหน้าไปทีคนดูน้ำเงินมาเลยช่องแรก โอ้โหไม่มาน้ำเงินไม่มาตามนัดเลยคนดู โอ้โห295 บาทเลยนะครับคนดู เฮ้ยได้ตังต่อทุนแล้วคนดูเอาเรื่องมาครับขึ้นเบ็ด10เลยละกันนะคนดู ขอขึ้นเบ็ด10เลยละกันนะครับ มาดีเคมา สวยงาม คิวช่องแรกโอ้10มาเฉยเต็มช่องเลยคนดู ได้หรอ แบบนี้ก็ได้นะคนดู มาดี เคมา เคต้องเข้าแล้วสวยงามไปดี เจมาช่อง3โอ้เขียวเฉย เอาเรื่อง โอ้ยไม่ไหลต่อนะคนดู ขอสักบึ้มขอสักบึ้มน้ำเงินสวยงามวายลงแล้วคนดูเขียวต่อไปดี เคมาช่องกลาง โอ้ยม่วงมาเฉยเคมาโอ้โหวายลงอย่างงี้คนดู แดงโอ้ย2,796 บาทเลยนะครับคนดู โอ้ยยังไหลต่อเรื่อยๆเลยนะครับ จบไปที่ 3,164 บาทเลยนะครับคนดู เฮ้ยของแท้คนดู เอาเรื่อง จังหวะแจกของเขานะครับคนดูจังหวะแจกก็เอาเรื่องอยู่คนดู น้ำเงินมาช่อง3น้ำเงิน โอ้โหขอน้ำเงินก็ไม่ได้นะคนดู โอ้โห น้องทำเอาเรื่องวันนี้คนดูทุน50เติมไป5รอบเลยนะครับคนดู กว่าจะแจกนะคนดูมาน้ำเงินสวยงาม A มาเลยช่องแรกนะครับ A มาช่องแรกแดงก็ได้มา สวยงามโอ้โหแดงช็อตนี้คนดู 3,150 บาท ทั้งหมดเป็น 3,365 บาทเลยนะครับคนดู เอาเรื่อง ของจริงคนดู มาที่ 6,000 แล้วนะครับคนดู โคตรเอา แจกนอกแบบรัวๆเลยนะครับคนดู ข้างในไม่รู้จะแจกหรือเปล่านะครับยังไม่เข้าไปเลยนะครับข้างในคนดู มาดีทอง แต่คูณไม่เยอะเท่าไหร่นะครับคนดู สวยงาม258 บาทเลยนะครับคนดู มาดี เอาดี ลุ้น เข้าเลยจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วแหละ ต้องเข้าไม่เข้านะครับคุณดู ก็ต้องเข้าแล้วแหละมา โอ้โหไม่เข้าแต่ไหลต่อนะครับคุณดู เข้าหรือเปล่า3ช่องนะครับ เข้าหน่อยนี่ โอ้โหไม่เข้านะคุณดูไหลต่อนะครับคุณดู เข้าเหอะ ขอไม่เข้านะครับคุณดู เกินไปวัยรุ่น มาครับหมุนเองเลยคุณดู โอ้โหไม่น่าจะแจกนะครับคุณดู โอ้โหมา2ตัวอย่างนี้โอ้โหเข้าแล้วครับคุณดูหยุดเลยครับ5ตัวสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับคุณดู เฮ้ยของแท้แบบนี้เขา5ตัวด้วยคุณดู12หมุนกันนะครับมาลุ้นกันเลยครับคุณดู ลุ้นกันไปดี มาเลย ขอบึ้มบึ้ม สักรอบนะคนดูเขียวมาโอ้เขียวไม่มาคนดู ข้างในไม่รู้จะแจกเยอะเหมือนข้างนอกหรือเปล่านะครับ แต่ข้างนอกแจกโคตรตึงบอกเลย วัยรุ่น โอ้โห โอ้โหน้ำเงินช็อตนี้คนดูวายคู่ไปดิ มาแจกแล้วครับคนดู แจกเยอะหรือเปล่าคิวมาเลยช่องแรก สวยงามตามท้องเรื่องครับคนดูทองสวย น้ำเงินโอ้โหยังมาต่อเรื่อยๆนะครับคุณดู เอาเรื่องคุณดู 1,798 บาทนะครับโอ้ข้างในก็เอาเรื่องอยู่นะครับคุณดู โอ้โหแดงยังไหลต่อเลยนะครับ อุ้ยหน้าทองด้วยคุณดู อุ้ย เอาเรื่อง906 บาทนะครับคุณดู เฮ้ยของจริงว่ะคุณดูข้างในของจริงเหมือนกันเอาเรื่องจบไปแล้วครับคุณดู สวยงาม 2,718 บาทเลยนะครับคุณดูโอเคครับคุณดูวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใน EP หน้าด้วยนะครับคุณดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.